สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงขอให้ทุกคนนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะใครกินไอ้นี่เหรอ
เช้ากินฟาดผักเย็นกินฟัดผัก
<laughs> พูดไม่ได้ คำสุภาษิต อ่ะดาวมีไว้เบิ่งเมื่อคืนเป็นไง มาวินเลยนะเนี่ย มาวินนะ61ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ดาว VIP มา1นะทุกคน มา1แล้วก็ได้61นะ ใช่ หนูรู้อยู่ ได้61ตรงนี้ไง อะไรอะ68 61แล้วก็ดาวปก ได้3แล้วก็วิน26นะ เอา บ่ไหวบ่ไหว ได้3อ่ะได้3นะคะแล้วก็ได้วิน26อยู่ตรงนี้ไง บ่ไหวบ่ไหว แม่นรับบ่ได้ มาซ่อมใหม่ จะซ่อมสำเร็จหรือเปล่านะทุกคน สาวลาวได้อะไรวันนี้ ได้อะไรวะ ได้69ใช่ไหม169ฮะ ออกอะไรนะลืมว่าไม่ใช่ อะไรจะไม่ได้ ไปดีกว่าไปดาวก่อนไปดาวก่อน ไม่กินค่ะป้าป๋ากินได้เลย หนูก็บอกว่าซื้อให้กินไง เฮ้ย อะไรอ่ะผีหลอก ทุกคนจริงเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ทุกคนเนี่ย32156 321 506ค่ะ ไป06ก็พอไม่ต้องไปถึง07แต่ที่จริงมี07อยู่แต่ว่ามันเยอะเกินไปค่ะไม่เอาพอแล้ว6นะทุกคนนี่06นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะเผื่อไม่ชัดนี่ยุงเห็นไหม บอกแล้ว ยุงก็มาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบยุงค่ะ มา ดาว VIP จิบน้ำเลย ฝนตกก็กลับมาไออีกแล้ว เน้นอ่ะ เน้นอะไรดี16อยู่แล้ว16ก็ต้องมี19นะคะทุกคน3210มีอยู่แล้วแต่ว่าอยากเจาะให้เฉยๆอ่ะ70เป็นตัวเน้นไปเลยนะคะทุกคน13 29นะ36 05เหรอ เอ้ยนี่ไง05มี05อยู่นะฮะ05วินเราก็ได้แต่ว่าเราอยากจับให้ นี่ไงถ้าแยกดาว3 3 2 3 6 3 9 2 1 2 5 2 8 1 0 1 4 1 7 6 2 6 5 6 9นะครับ คัน ยุงกัด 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 ยุงกัดนะครับผม อ่ะยังไงล่ะ มาจี้มาจี้มาจี้ยุงยุงยุงเรียกยุงไม่ได้เรียกอะไรนะ ทุกคนไป3ตัวแค่นี้ค่ะพอ165ค่ะ165ค่ะแล้วก็ไปเบิ้ลเลย นี่นะทุกคน เด่นอะไรเลยคะวันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันพฤหัสนะทุกคน นี่ไง นี่แหละ ไม่มีอะไรมากอ่ะ นี่ก็มากนะ นี่ก็เยอะแล้วนะ ชอบวิน6ตัว วิน5ตัว วิน4ตัว วิน3ตัว วาสันได <laughs> โอ้ยทุกคน ดาวมีไว้เบิ่งเด้อ สิเบิ่งได้บอสิไปสอยได้บอดาวหนา จะร้องเพลงอันนี้แล้วนะทุกคน ใครนะคะที่เอาแนวทางเราไปนะ ให้เครดิตเราด้วยนะหนูบอกเลยนะ นี่มานั่งตบยุงทำให้นะเนี่ย
ยกของไม่ไหว
นี่ ดาวมีไว้เบิ่งนะ ดาว VIP ก็ 32 36 39 21 25 28 10 14 17 62 65 69 ค่ะ ชอบแบบแยกเจาะแยกก็จัดไปเลยนะทุกคน เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน นี่ค่ะเน้นนะเนี่ยเน้นนะ 16 07 32 15 ค่ะ แล้วก็นั่นแหละ ขีดเส้นใต้ไว้ก็คือเน้นเลยนะคะ กันไว้หน่อย กัน69ไว้หน่อยแค่นั้นเองนะคะ เด้อค่ะเด้อโอ้ว่าสิมาแนวใดเนาะสำหรับดาวเบิ่งเอานี่ก็ได้เนาะสำหรับดาวปกติกับดาว VIP นะทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อันที่อยู่ข้างบนเนี่ย ให้ทุกคนติดไว้หน่อยแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าไม่รู้ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้อ่ะเขาชอบมาน่ะเขาชอบมาคู่กันน่ะทุกคน ถ้า29ไม่มาก็26มาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ยถ้าแล้วแต่ ถ้ามี2กับ6นั้นจะต้องมี29อยู่แล้ว ถ้ามีเนี่ย21ก็ต้องมี27ถ้ามี10เนี่ยก็ต้องมี70ถ้ามี31ก็ต้องมี73เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการคำนวณของเรานะคะ แต่คนอื่นเราไม่รู้แต่สำหรับเราอะประมาณนี้ค่ะทุกคนนะประมาณนี้แหละ เน้นแค่นี้เอง เน้นแค่นี้นะฮะติดลาวไว้หน่อยก็ได้นะทุกคน ไม่รู้อะแต่สำหรับเราว่ามันเยอะแล้วเนี่ยถ้าแยกดาวก็ไปตามนั้นแหละ32 36 39 21 25 28 10 14 17 62 65 69นะครับ ขอให้โชคดีผิดถูกอย่าว่ากันเด้อพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีนะผม ขอให้โชคดีนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ไม่ชอบผ่านนะคะ